สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผมสวัสดีนะครับวันนี้วันสุดสัปดาห์นะครับวันหวยออกนะ เอ้ยไม่ใช่สุดสัปดาห์สิวันพฤหัส <laughs> ผมชอบคลิปสุดสัปดาห์อีกแล้วนะครับวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งวันนี้วันหวยออกนะครับก็หลายท่านก็รู้ผลกันไปแล้วนะครับรู้ผลกันไปแล้วก็โชคดีมีชัยกันไปส่วนท่านที่รู้ผลแล้วแต่ยังไม่มีโชคก็ขอให้มีในงวดต่อๆไปนะครับผมเราเป็นเลือดนักสู้อยู่แล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับวันนี้นะครับเป็นกลุ่มเลขที่น่าสนใจที่ขอมาใช้ทาง Channel YouTube Channel YouTube นะ ต่อไปครูเอกจะทำแต่ Channel YouTube หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ไม่มีแทรกนะ Channel YouTube นี่ยาวๆซึ่งเรียนก่อนว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เห็นครูเอกใส่ชุดสีขาวใช่ไหมเดี๋ยวจะสักวันศุกร์ใช่ไหมวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี้ย มันก็จะเป็นชุดสีขาวอยู่นะเพราะว่าครูเอกต้องอัดคลิปนะครับอัดคลิปรีวิวตัวเลขทิ้งไว้เพราะว่า ครูเอกต้องเดินทางไปทำอ่า ไปทำการ ทำนายนะครับให้ทาง True นะครับรอบนี้ไปที่จังหวัดตากเนาะไปที่จังหวัดตากท่านที่อยู่จังหวัดตากนะครับอ่าไปที่ โรบินสันนะครับแม่สอดจังหวัดตากนะก็ แล้วพบกันนะครับที่ True นะครับแล้วพบกันแล้วพบกันคุยจะทำคลิปทิ้งไว้นะครับก็ประมาณ กับประมาณวันอาทิตย์ก็อาจจะยาวไปเลยอาจจะได้ใส่เห็นเสื้อสีขาวสี่วันติดนะครับโอเคนะครับวันนี้เป็นกลุ่มเลขหนึ่งหกเก้าสามนะหนึ่งหกเก้าสามคุยตั้งชื่อว่า กล้าเพื่อพิสูจน์นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันเลยนะครับเลขคู่นี้เอ้ยไม่ใช่เลขกลุ่มนี้นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่นะครับสามคู่ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับก็มีหนึ่งหกหก หนึ่งหกเก้า เก้าหกแล้วก็สามเก้าเก้าสามนะครับทั้งสามคู่ทำรีวิวไปแล้วสามารถกลับไปดูพื้นฐานได้ นะครับแล้วก็เป็นเลขสามตัวด้วยนะรีวิวสามตัวที่ไม่ซ้ำกันด้วยนะครับก็คือหนึ่งหกเก้า เก้าหกหนึ่งแล้วก็สามเก้าหก หกเก้าสามนะอันนี้เลขพอเลขไม่ซ้ำกันในเวลาทำรีวิวนะมันก็จะแบบได้ทั้งเลขคู่ได้ทั้งเลขสามตัวนะครับในแบบเดิมนะครับเลขคู่กับเลขสามตัวเนี่ยครูเอกทำแบบภาพรวมนะอาจจะมีความหมายคล้ายกันในการสลับตำแหน่งกันแต่ถ้าเป็นสี่ตัวอย่างที่รีวิวนี้จะอ่านตามตำแหน่งนะครับมีความต่างกันความพิเศษในแต่ละรีวิวจะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับผมโอเคนะครับมาเข้าสู่ รีวิวหนึ่งหกเก้าสามกันนะครับครูเอกตั้งชื่อว่ากล้าเพื่อพิสูจน์แน่นอนว่ามันก็ต้องเป็นการ แนวการตัดสินใจซึ่งอยู่สี่ตัวท้ายเนาะเดี๋ยวเราพูดเรื่องนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับคนลงท้ายเลขสามครับมีความเอาข้อดีก่อนนะคนลงท้ายเลขสามผมเองก็ใช้อยู่เป็นคนที่ตัดสินใจจากความรู้สึกเอาง่ายๆเป็นคนที่ตัดสินใจจากความรู้สึกของตนเองณขณะนั้น เป็นหลัก ถามว่ามีระดับเซนส์แบบเลขศูนย์เลขเก้าเลยไหมก็คือคล้ายๆแต่ไม่ใช่เป็นการตัดสินใจด้วยเซนส์แบบนั้นเป็นการตัดสินใจในความเป็นตัวเขานั่นแหละ แต่เขาจะรู้สึกว่า อันเนี้ยมันได้หรือไม่ได้เพราะจากการประสบการณ์ชีวิตของเขาถ้ารู้สึกว่าอันนี้ได้ เขาก็ตัดสินใจเลย แล้วข้อดีของคนที่ตัดสินใจแบบแบบเลขสามนะที่ไม่เหมือนเลขเก้าหรือเลขที่มันเป็นลักษณะของ อ่าความเขาเรียกว่าอะไรหาทางออกหาอะไรที่ไม่เคยรู้มาก่อนอ่ะแบบนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรบางคนถ้าศูนย์เก้าอาจจะมองถึงพวก พวกสัมพันธ์พิเศษอะไรแบบนี้แต่เก้าเนี่ยมันเหมือนความรู้สึกอ่ะ นะครับเขาใช้ความรู้สึกจากประสบการณ์ชีวิตของเขาเองที่เคยผ่านอะไรมาแล้วมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งมันมันมีข้อดีสองอย่างนะครับคืออย่างน้อยๆสิ่งที่เขาผ่านอะไรมาเขาตัดสินใจจากอย่างนั้น เขาก็รู้สึกแล้วว่าเอ้ยเคอันนี้โอเคอันนี้ไม่โอเคแต่ถ้าในข้อด้อยคือบางอย่าง เขาอาจจะมีประสบการณ์น้อยหรือเขาอาจจะแบบอาจไม่ได้เจอมาหลายๆด้านแต่คืออาจจะเคยรู้สึกแค่บางด้านแล้วก็ตัดสินใจไปเลย อะไรอย่างเงี้ย นั่นก็เพราะว่าประสบการณ์บางทีด้วยประสบการณ์น้อยทำให้บางทีเนี่ยคนเลขสามท้ายก็มีโอกาสพลาดได้เหมือนกัน นะครับมีโอกาสพลาดแล้วถามว่าพลาดสูงไหม ก็ระดับหนึ่งเลยแหละเต็มสิบว่าความแบบความแม่นยำเต็มสิบนะคน เลขสามเนี่ยพลาดก็ ห้าหกขึ้นไปอ่ะ <laughs> ได้ประมาณห้าได้กลางๆอ่ะก็มีประมาณเกือบเกือบห้าสิบห้าสิบอ่ะแต่สิ่งที่เขาจะได้มาคือ ในเมื่อเขาเปิดไปแล้วเขารับ เขารับตลอดว่ามันจะเกิดอะไรก็ช่างมัน ถือว่าฉันตัดสินใจไปแล้วนี่คือข้อดีนะ นะครับก็ดีกับด้อยก็ นั่นแหละผสมปนเปกันไปนะครับก็พิจารณาดูว่าตัวเองขนาดไหนคือเลขสามเลขอะไรที่มันเป็นเน้นของความรู้สึกอะไรพวกเนี้ยในการตัดสินใจเนี่ยก็ต้องมีสติให้เยอะถ้ามีเยอะๆหรือว่าฝึกสติ เจริญสมาธิบ่อยๆจะดีมากนะครับสำหรับคนไทยเลขสามนะตำแหน่งต่อมาโชคดีโชคดีนะกลุ่มนี้เป็นเลขเก้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาตัดสินใจส่วนใหญ่แล้วเขามักจะทำให้มันออกมา โดยดี ตัดสินใจเร็วก็จริงแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วตัดสินใจออกมาให้มันดีให้มันได้ กล้าตัดสินใจเพื่อที่จะอะไรบางอย่าง ให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าตำแหน่งต่อมาเป็นหกแล้วก็ตามมาด้วยพื้นฐานการปฏิบัติเป็นเลขหนึ่งนั่นคือเขาแน่นอนว่าถ้าเขาตัดสินใจอะไรมาออกมาแล้วมันจะต้อง ค่อยเป็นค่อยไปเพื่อเป้าหมาย นะครับคิดแล้วออกไปลงมือทำให้เป้าหมายนั้น เกิดขึ้น เขาเป็นคนชอบพิสูจน์ พิสูจน์ให้เห็นว่าสิ่งที่เขาตัดสินใจที่เป็นตัวเขาเนี่ย มันจะต้องได้แน่ๆลองลองเพื่อให้ เกิดสิ่งที่เขาตัดสินใจได้ถามว่ามีอาการพลาดได้ไหมสำหรับคนเรื่องนี้แน่นอนครับมีอาการพลาดได้อย่างแน่นอนแต่ แน่นอนว่าเขาทำก่อนไง โอกาสก่อน สำเร็จก่อนถ้าสำเร็จได้นั่นคือคุณเป็น the first ได้เลย สำหรับคนเลขกลุ่มนี้นะ เขาอยากพิสูจน์อะไรเขาได้พิสูจน์เพื่ออะไรทักอย่างที่จะที่จะเกิดขึ้นมาในในในสายงานเขาเองเขากล้าเลย มานะครับคนเลขนี้ผมว่าเหมาะกับการตัดสินใจที่อะไรที่แบบว่ามีประสบการณ์ชีวิตอยู่พอสมควรนะถ้าเป็นเด็กๆหรือเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์น้อยแล้วมันมีเบอร์เนี้ยหรือเลขเนี้ยสะท้อนอยู่เนี่ยจะค่อนข้างจะแบบว่า ดู ดูมีความเป็นตัวเองสูงอะ ดูแบบเฮ้ยเห็นปุ๊บอยากทำอยากทำนะ คือถ้าเป็นเด็กที่ต้องเรียนรู้เพื่อผิดพลาดได้คือถ้าเขาผิดพลาดได้ เพื่อจะเอาไปเรียนรู้หรือเพื่อผิดคือมีการผิดพลาดได้ ในชีวิตมันผิดพลาดได้แล้วก็เดี๋ยวก็เอาแล้วค่อยฝึกฝึกไปใหม่ ผมว่าเรื่องนี้ก็ยังพอได้นะ แต่ถ้าเป็นคนในลักษณะที่แบบมันพลาดไม่ได้อะ มันจะเสี่ยงเกินไปไหมอะไรพวกเนี้ยอันนี้อาจจะไม่เหมาะ เพราะเขาจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องได้สิมันจะมีอารมณ์ที่แบบกดดันอยู่หน่อยๆนะ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับก็ลองเปรียบเทียบดู นะครับคนเขาชอบพิสูจน์ไง เราต้องทำให้ได้ไง นะครับอันนี้คือข้อเด่นและข้อด้อยของคนอยู่ท้ายเลขนี้นะครับลองพิจารณาดูว่าชอบไหมนะครับตำแหน่งต่อมานะครับตำแหน่งต่อมา ก็คือสี่ตัวหน้า อ่า สี่ตัวหน้านะครับบุคลิกใครเห็นปุ๊บเนี่ยเขาเป็นคนที่มาดมั่นเลยมีความมั่นใจตัวเองแต่งตัวดีเนียบเลย วางตัวดีมากนะครับท่าทาง เป็นคนที่แต่งตัวค่อนข้างจะทันสมัยด้วยซ้ำหนึ่งหกเก้าเนี่ยแต่งตัวค่อนข้างทันสมัยด้วยและมีความกล้าแสดงออกในตัวโดยพื้นฐานท่าทางเป็นเลขสามนะครับเพราะนั้นก็เลยกลายเป็นคนที่ค่อนข้างจะ ดูเตะตาดูโดดเด่นดูน่าสนใจในบุคลิกภายนอกอยู่พอสมควรผมถือว่าถ้าเป็นเลขสายเสน่ห์ก็คงเป็นสายเสน่ห์แบบการแต่งกายนะ แต่ท่าทางที่ดูเชิดหน่อยๆอันนี้อาจจะดูทำให้ drop ลงไปได้ในเรื่องของเสน่ห์แต่ใครไม่ชอบลักษณะของเชิดเชิดมั่นมั่นแรงๆนี่อาจจะอาจจะไม่ชอบแต่ถ้าลักษณะของเพิ่มความมั่นใจคนที่ชอบสไตล์คนมั่นใจชอบแสดงออกแบบ ให้เห็นให้ส่องแสงออร่าตัวเองออกมาให้คนอื่นได้สัมผัสเนี่ยโอเคกลุ่มนี้อาจจะตอบโจทย์นะครับนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังของเลขกลุ่มนี้นะครับผมส่วนเรื่องเสริมนะครับเรื่องแรกนะครับเรื่องของความรัก หลายคนกังวลนะครับเพราะว่ามันมีทั้งหนึ่งหกแล้วก็สามเก้าแถมหกเก้าด้วย <laughs> ก็ถ้าเป็นเรื่องบุคลิกภายนอกแน่นอนมันดูดึงดูดในเรื่องของภาพลักษณ์ที่ให้คนอื่นเห็นแต่ว่า ข้อด้อยของเลขกลุ่มนี้เรื่องอารมณ์ความรักเนี่ย สามเก้าแน่นอนครับ คือแบบอยากได้แต่ต้องได้สมมติฉันสนใจคนเนี้ยฉันต้องได้ฉันต้องอาจจะมีอาการที่ต้องควบคุมหน่อยนะครับส่วนหนึ่งหกเนี่ยต้องได้ไม่พอนะต้องดีที่สุดด้วย นึกออกไหม <laughs> มันก็เลยผมผมมองว่ามันเป็นแบบการ balance ความรู้สึกอะว่าเออ ฉันต้องได้คนเนี้ยแต่ฉันขอแบบ มุ่งมั่นตั้งใจจะจีบนะคือถ้าเขามุ่งมั่นกับใครเนี่ยก็แน่นอนคนเนี้ย เขาต้องโหตามตื้อแน่นอนแต่ถ้าเราจะจีบคนเลขนี้นะ ผมว่ายากอะ <laughs> เพราะเขาได้แบบว่าเออถ้าเราไม่ใช่คือเขาตัดเราทิ้งเลยนะ เออแต่ถ้าเราใช่อย่างเงี้ยเอามีโอกาสก็ค่อยๆตะล่อมไปแต่ถ้าเราไม่ใช่เนี่ยโห ยากครับจะตามจีบคนเล่นเนี่ยยากแต่ถ้าคนเล่นจะจีบใครเนี่ยโห นั่นคือเขาเล็งไว้แล้วอ่ะ มันต้องได้มันต้องได้นะครับแต่แน่นอนครับเรื่องของอารมณ์ความรักเนี่ยต้องระวังเรื่องของการแสดงออกเนาะการแสดงออกการควบคุมตัวเองนะครับและสามเก้าเนี่ยมักจะมีจุดเด่นในเรื่องของแบบว่า ถ้าเกิดอยู่ในคนไม่ดีมันก็ต้องพร้อมที่จะแบบสร้างโอกาสให้ตัวเองได้มาซึ่งซึ่งคนคนนั้นอะไรเงี้ยเออจะมีอาการแบบนี้บ้างก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอันนี้ก็ให้ระวังนะ ส่วนเรื่องอื่นก็ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคอ่ะสุดท้ายเรื่องของการเงินเนาะเรื่องเสริมการเงินหาเก่งครับ มีหนึ่งหกเออมีคนชอบถามว่าหนึ่งหกนี่เก็บเงินเก่งไหม คือผมมองแบบนี้ครับว่าหนึ่งหกเนี่ยเป็นเลขที่บริหารจัดการการเงินเก่ง คือเรื่องการเงินมาอันดับหนึ่งของเขาอ่ะเขาจะต้องใช้ยังไงเขาจะต้องหายังไงคือเป็นด้านถามว่า บางสำนักเขาก็เลยตีว่าเก็บเงินเก่งแต่ถ้าผมผมมองว่าเป็นการบริหารจัดการเก่งแล้วกัน ก็คือจะหายังไงจะใช้ยังไงมันจะต้องผ่านมือผ่านตาเขาทั้งหมด อันนี้คือข้อดีของหนึ่งหกแต่กลุ่มนี้มันมีหกเก้าด้วยแล้วก็มีสามเก้าซึ่งสองเลขนี้ไม่ได้เด่นเรื่องของการบริหารจัดการแต่ว่าไปเด่นเรื่องของการขยันในการทำมาหากินอะไรพวกเนี้ยเออถ้าเป็นเรื่องภาพรวมนะเป็นเรื่องของการหา เต็มสิบให้ให้เก้าให้แปดถึงเก้าเลยนะ ส่วนเรื่องบริหารจัดการก็ให้กลางๆประมาณเจ็ดถึงแปดแล้วกัน ก็บวกลบคูณหารเลขกลุ่มเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ยังพอ control ได้นะ กูให้แปดเต็มสิบนะครับสำหรับเลขการเงินเกี่ยวกับกลุ่มนี้นะครับผมอ่ะโอเคนี่คือทั้งหมดรอบด้านของเลขกลุ่มนี้นะครับถ้ามีข้อสงสัยอันใดเพิ่มเติมนะครับคนที่ขอมาในกลุ่มนี้สามารถทักแชทมาได้ทางเพจนะครับทางช่อง YouTube นะครับผมก็ฝากคลิปดีๆสำหรับการรีวิวตัวเลขให้กับทุกท่านนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆครับสวัสดีครับ